ใหม่การเล่นของเอสซีจีเมืองทองเนี่ยลงไปเพื่อต้องการสามแต้มทุกนัดนะครับเราเราเราเตรียมพร้อมผู้เล่นนะครับซึ่งเราเชื่อว่าเรามีทีมที่พร้อม สตาร์ทแล้วเราจะ เราจะต้องต้องไล่ล่าแชมป์กลับมานะครับแล้วโดยเฉพาะการแข่งขันถ้วยรายการอื่นด้วยเราตั้งความหวังไว้สูงมากในปีนี้ครับ
ปีนี้มีการแบบเปลี่ยนทีมเยอะไหมครับ
ก็อย่างที่บอกว่าเราเรา ปีที่แล้วปัญหาหลักๆของเราเนี่ยเป็นเรื่องการเอทีและนักเตะเจ็บเยอะมากปีนี้สำคัญที่สุดคือคือทีมที่ต้องมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะปีที่แล้วเรามีการ ถ่ายนักเตะพอสมควรกับปรับทุกอย่างทีมค่อนข้างเยอะมันเป็นเป็นเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับการที่จะจะให้ผู้เล่นปรับตัวเข้ากับทีมใหม่นั่นเป็นนั่นเป็นจุดที่ที่สำคัญนะครับปีนี้นักเตะที่ยืมตัวกลับมาหลายต่อหลายตำแหน่งรวมถึงนักเตะที่ซื้อเข้ามาใหม่นะครับแล้วนั้นการปรับตัวเป็นเรื่องเป็นภารกิจที่สำคัญสำหรับทีมงานในการที่
สุดท้ายฝากถึงแฟน เอสซีจีเมืองทองหน่อยครับ
แล้วก็ เอ่อเราปีที่แล้วเราพลาดหวังไปนะครับซึ่งซึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังเพราะว่าเอ่อเราจะต้องการที่ ไล่ล่าตำแหน่งลุ้นแชมป์ไปให้ได้นัดสุดท้ายของฤดูกาลให้ได้ซึ่งซึ่งเราผิดเป้าไปพอสมควรและรวมถึงบอลด้วยในการนี้นะครับแต่การที่ถ้าเป็น เอส ซี จี แล้วพาไปเป็น เอส ซี จี เมืองทองแล้วความกดดันกับการเล่นสามแต้มทุกนัดแล้ว เป้าหมายถ้าไม่ต้องการเป็นแชมป์นั้นถือว่าไม่ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นโจทย์สำคัญที่ต้องทำให้กับแฟนบอลที่ที่ที่เดินหนุนหลังมาโดยตลอด เรา ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้อุ่นเครื่องหลายๆนัดเพื่อเรียกความพร้อมของทีมและหลังจากนี้จะมีเกมอุ่นเครื่องเพิ่มซึ่งเราจะเห็นทีมที่ที่ที่เตรียมพร้อมให้กับแฟนบอลได้ลุ้นในฤดูกาลนี้